ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเมื่อเดือนก่อนนะคะก็มีงานคอนเสิร์ตของวง D2B นะคะแล้วก็ทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 9 ธันวาคมของทุกปีนะคะก็เป็นวันการจากไปของ บิ๊ก D2B นั่นเองค่ะครบรอบ 7 ปีแล้วนะคะเมื่อวานนี้ทำให้เหล่าแฟนคลับรวมไปถึงครอบครัวของหนุ่มบิ๊กเนี่ยแหละค่ะมาร่วมกันทำบุญให้กับหนุ่มบิ๊กให้ได้มีความสุขตลอดไปค่ะ
เธอได้ไหมเพราะฉันมันคนใจ อ่อนห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจ เหน็ดเหนื่อยกับความสับสน เพราะรู้ว่าต้องทนไม่ได้เข้าใจไหม ฉันขอเธอได้ไหม อย่าพบกัน
นี่เป็นเพลงคนใจอ่อนอ่อนใจนะคะถูกถ่ายทอดผ่านกลุ่มแฟนคลับนับร้อยค่ะที่มาร่วมกันทำบุญเนื่องในวันครบรอบการจากไปครบ 7 ปีของบิ๊กปานรวัตรกิติกรเจริญหรือว่าหนุ่มบิ๊ก D2B นั่นเองค่ะอดีตบอยแบนด์ชื่อดังที่แสดงให้เห็นถึงความรักอันเหนียวแน่นที่พวกเขามีให้กับนักร้องในดวงใจค่ะซึ่งวันที่ 9 ธันวาคมของทุกปีนะคะครอบครัวของบิ๊กค่ะโดยคุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุพากิติกรเจริญก็จะมีการทำบุญร่วมกับกลุ่มแฟนคลับที่วัดหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการและได้เชิญชวนให้เหล่าแฟนคลับนั้นนำตุ๊กตามาทำบุญกับทางวัดค่ะเพื่อที่จะรวบรวมนำไปให้กับผู้ใจบุญที่เข้าร่วมในกิจกรรมบริจาคโลหิตกับทางวัดในช่วงปลายปีอีกด้วยค่ะเหมือนบุญซ้อนบุญเลยนะคุณซึ่งในแต่ละปีนะคะก็จะได้เห็นการรวมตัวของกลุ่มแฟนคลับทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ค่ะมาร่วมรำลึกถึงบิ๊ก D2B กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาโดยคุณพ่ออุดมนะคะและคุณแม่ยุพาก็เผยความรู้สึกผ่านทาง Thairath TV ของเราว่ารู้สึกดีใจที่เห็นแฟนคลับนั้นยังรักและคิดถึงบิ๊กเสมอมาค่ะและก็เชื่อว่าความรักที่เหล่าแฟนคลับนั้นมีให้กับลูกชายก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปนานเท่านานค่ะ
โอ้ดีใจมากพ่อกับแม่ดีใจมากเลย ว่าเด็กๆแฟนคลับ ของบิ๊กเนี่ยยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม ตรงนี้ต้องขอบคุณแล้วก็ แฟนคลับทุกคน แล้วก็ ที่มาร่วมกันทำบุญ แล้วก็คิดถึงบิ๊ก นะดีใจดีใจมากๆพ่อกับแม่ดีใจที่สุด
ดีใจ ปลื้มแทนบิ๊ก ที่เขายังรักบิ๊กเหมือนเดิม
ไม่มีเสื่อมคลาย เพราะว่าคงจะเป็นเช่นนี้อีกนานนานมาก นะฮะเพราะว่า เขามีบิ๊กอยู่ในใจใช่ไหมคนก็ทุกคนเขาก็ยังคิดถึงอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสมีเวลาที่จะมาร่วมทำบุญ หรือว่าทำบุญให้บิ๊กเนี่ย ทุกคนนี่เต็มใจมานะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งความพิเศษนะคะโดยพี่ใหญ่หนึ่งในสมาชิกของวง D2B ค่ะหนุ่มบีมกวีก็ได้มาร่วมทำบุญในวันครบรอบในปีนี้อีกด้วยซึ่งบีมก็เผยว่ารู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นภาพความรักของเหล่าแฟนคลับที่ยังมีเหนียวแน่นให้กับ D2B ค่ะอยากให้ความรักและก็ความรู้สึกดีๆเหล่านี้คงอยู่ตราบนานเท่านานไม่อยากให้หายไปไหนค่ะ
ตั้งแต่เขาหลับไปเกือบ10 ปี10 ปีนะครับผม10 ปีกว่า เขาเสียไป7 ปี ก็นานนะถ้าเป็นช่วงเวลาที่นาน แต่ทุกคนก็ ยังอยู่ตรงเนี้ยยังอยู่แบบ ปีหนึ่งก็มาเจอกันทีหนึ่งคือมัน เหมือนครอบครัวมากกว่าก็ยังหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
เป็นตัวแทนแดนและบีมไหมคะ
อยากบอกขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ปีนี้เป็นปีที่สำหรับ D2B ถือเป็นปีที่ดีปีหนึ่ง เรา มีงานใหญ่ๆมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทำให้ทุกคนได้กลับมารวมตัวกันให้ทุกคนมามีความสุขด้วยกัน ผมมีความสุขมากเลยในคอนเสิร์ตครั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ ในวันนี้ที่ทุกคนมาอีกก็รู้สึกดีใจโดยเฉพาะบิ๊ก เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ว่า ก็อยากให้ทุกคนมารำลึกถึงอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆที่มันคง ไม่อยากให้จางหายไปครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับในวันนี้
ค่ะแม้ว่าตัวจากไปแต่ว่าเชื่อว่ายังอยู่ในใจของทุกคนเสมอนะคะสำหรับหนุ่มบิ๊ก
ครับ
D2B ก็ทำให้เห็นจากแฟนคลับนะยังรวมตัวกันเยอะยังหนาแน่นเหมือนเดิมเลยทีเดียวเมื่อสักครู่มีการบริจาคตุ๊กตาด้วยเห็นแวบๆคือโดเรมอนแล้วก็ชินจัง
อา ครับ อะฮะ
ทำไมต้องเป็นชินจังรู้ไหมคุณ
ครับทำไมครับ
สังเกตดีๆคิ้วของหนุ่มบิ๊ก
เออคิ้วหนา
คิ้วเขาเป็นคนหนุ่มคิ้วเข้มคิ้วหนาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของเขาแล้วก็โดเรมอนก็เป็นตุ๊กตาตัวโปรดของหนุ่มบิ๊กนั่นเองนะคะนอกจากว่าทำบุญให้หนุ่มบิ๊กแล้วก็ยังได้ส่งต่อบุญนี้ไปให้คนอื่นๆด้วยที่มาร่วมบริจาคโลหิตกันในวัดนี้ด้วยนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีบิ๊กยังอยู่ในใจของทุกคนเสมอนั่นเองค่ะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ แล้วปีหน้าก็เตรียมรอร่วมทำบุญกันอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปต่อกันที่งาน